ยิ้มแล้วก็นอน
กินนมแล้วก็สิไปนอนนั่นตัว แม่นบ่พ่อ
กินนมแล้วก็นอนเลย
ครับ กินนมแล้วก็สิไปนอนเพิ่นว่า
สองอันบ่เท่าบาท อันละเก้าบาทครับ
ไปแล้วครับพี่น้อง เป็นสู้ เวทีแล้วครับ ไปติดตามกันนะครับพี่น้อง
โตมาเอา เดี๋ยวว่าขนาด
ทีมงานคุณลำใหญ่
เดี๋ยวรัดไปนี่แล้วนี่
ไปไปไป สุดยอดในการเดินทางนะครับ โอ้บินได้ดีบินได้งามแฮงครับ มาเบิ่งระบบข้อนะครับ เปียดโยกกว้างนะครับโอ้สมบูรณ์
ว่างแห้งแต่เปะแล้ววะ
หัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อยนะครับ เอาว่างหางได้ดีนะครับ น้ำหนักสามโลหก จะทำได้หรือไม่ อ่ากรรมการด้านในว่าดูดนมแล้วพี่น้อง ฮึ คุณลำใหญ่ สุดยอดในการเดินทางครับว่างหางได้ดียอดเยี่ยมเลยครับ องศานี่แงนข้อแท้เลย สามโลหกก็น่าจะมีปัญหานะครับ บายมาก โอ้เบาดี คอยขยับเคลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ น้ำหนักดี ร้อยแปดสิบพานแล้วนะครับ เบาดีเทื่อที่ไหนเทื่อที่สามหนูเบาดีเบาดี สำหรับบั้งไฟบางนี่รุ่นเลขสี่ร้อยเลยนะพี่น้อง เห็นบ่ สูงมั้ย
อืม เหลื่อม
พี่น้องอาจจะเห็นเลขสี่ร้อยนะครับสำหรับบั้งไฟบางนี่ องศายังสูงนะครับ ท่านกรรมการได้ล่ำแล้วก็สุดยอดแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือสูงนะพี่น้องไฟนะครับ เบาดีเทือซี่ซี่ล่ะครับ แสดงว่าเบาคักเด้อพี่น้องเด้อบังนี่ครับ
สูงสูง
แสดงว่าเบาหลายเบาคัก เบาดีซี่ซี่เทื่อหาเทื่อเหรอ
มันมันไปน้ำลมมันไปน้ำลม
น่าจะมีเลขสี่ร้อยให้ชม
ป้ายใหม่อีกแล้ว
ออกมันออกวะ
ต้นนี้อีกแล้ว ต้นไม้
กงใหม่อีกแล้วพี่น้องเลย ใช่ละครับนี่ใช่ล่ะ เห็นบ่ โอ้นี่ มันติดกงใหม่เลยพี่น้อง ใช่ล่ะ ปวดไปเขาก็ใหม่อยู่แล้วครับ องศาติดกงใหม่พี่น้อง สี่ร้อยคะแนนพอดี นี่ครับทีมงานครับมือนี้ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง อ่า ทำเวลาไปได้สี่ร้อยพอดีนะครับพี่น้องสุดยอดครับทีมงานคุณลำใย โชคดีโชคหมานครับ